สวัสดี FC ตาปองนะครับผมสวัสดียาม เช้าเช้าครับวันนี้ เสียงเครื่องตัดหญ้าดังน้อยนะครับ พามาเก็บยอกุ้งครับผม อากาศตอนเช้าก็ขมุกขมัวยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูผลงานหลังแรกกันเลยครับผม ไม้กับทิพย์ โอเคครับมาดูหลังแรกกันครับเสียงเครื่องตัดหญ้าดังน้อยนะครับ ตัดหญ้าให้ควายนะครับ ลบน้อย ครับ พอมีแต้มนะครับปูหนึ่งตัวครับ กุ้งอีกนิดหน่อยครับผมไปดูหลังต่อไปครับผม หลังที่สองครับ หลังแรกก็ได้ผลงานไปแค่หน่อยเดียวนะครับ ดูหลังที่สองครับผม หมอน้อยเข้ามาหนึ่งตัวครับผม ลบเกินนะครับ กุ้งก็ไม่มีเข้านิดหน่อยครับผม ปลาหมอเข้ามากิน ปลาหมอน้อยครับ เข้ามากินลูกกุ้ง ตรงกลางเลยครับ ไป ต่อไปครับ หลังที่สามครับผม เริ่มนานมาเริ่มลกนะครับไม่ได้มาประจำ หลังที่สามมีผลงานอะไรบ้างไหม มีอะไรให้ลุ้นบ้างไหม นี่ครับผม หลังที่สามนี่ มีกุ้งมาเยอะน้อยนะครับผมนี่ ปูหนึ่งตัวครับ หลักที่สี่ครับผม ลืมไปว่าคมเฟกนะครับลืมใช้เชือกแขนยาว ตรงนี้ก็ชั้น มัดยอดไปนี่เลยครับ มามีอะไรไหม มีอะไรไหม มีอะไร ปูอีกแล้วครับ ปู นี่ครับผม พอได้ครับงาน หลังที่ห้าครับผม นี่นะครับผลงาน ของหลังที่ห้าครับ เมื่อกี้กล้องตัดนะครับ ดีนะดู ครับผมกุ้งก็ได้เยอะอยู่ครับปูได้3ตัวครับโอเคไปหลังต่อไปครับผม หลังที่6ครับ ฟ้าขมุกขมัวมากเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าครึ้มอะไร จะครึ้มหนาวหรือจะครึ้มฝนก็ไม่รู้ครับผม กุ้งฝอยครับไม่ใหญ่มันกุ้งเมื่อวาน ไม่ใหญ่มันคลองเมื่อวาน แต่ผมว่าต้องกลับไปซ้ำที่โน่นแล้วครับ ตัวเล็กครับ ไปหอยได้ครับผม หลังที่7ครับผม สายผักบุ้งครับ มีอะไรไหมเนาะ เฮ้ย เสียกปลาบูดิ้นละนี่ โอ้ได้เยอะอยู่ครับปลาบูเข้าเลยอันนี้ นี่ ปลาบูตัวเล็กๆครับผม กุ้งฝอยแท้ๆครับ ผมต้องไปใหม่ข้างบนแล้วครับ กุ้งตัวโตดีครับเมื่อวาน ไป ต่อไปครับ หลังที่8ครับ ของนี้มาแล้วก็ต้องวางครับหน้าฝ่ายครับผม หน้าทางข้าม โอ้ โอ้โหไม่มีสักตัว ได้ปูตัวเนี้ย <laughs> โอเครู้เรื่อง ครับหน้าล่างฝ่ายลงมานะครับ ผมก็มาใส่ไว้นี่เลยครับ ข้างต้นยูคานี่หลังที่9ครับผม หลังที่9จะเป็นอย่างไร จะมีผลงานอะไรให้เราได้ดูไหมครับ หากินไก่ก็ไม่ใครหมานซะแล้ว อะไรเนี่ย โอ้หมานปูครับผม <laughs> ปูเยอะเลยครับ3ตัว กุ้งอีกนิดหน่อยครับไป เก็บ หลังที่10ครับผม มัดกระเชือกเข่า แย่ยากซะเหลือเกิน โอ้ยิงอะไร <laughs> เอาอีกแล้วมาอีกแล้วครับปลาบูครับ <laughs> ตัวที่2ของวันครับผม กินกุ้งซะไม่เหลือเลยครับปูอีก2ตัวครับผม โอ้ กุ้งเหลือไปกี่ตัวเองเอา ไปอะไรก็ได้เอาครับผม หลังที่11ครับผม เดินกิ่งไม้อยู่ครับ ไม่ค่อยมีอะไรเลยได้ปูอีกตัวเดียวโอ้ยไม่มานเลยครับวันนี้ ไป หลักสุดท้ายไปดูกัน หลังที่12ครับผม หลังสุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้ โอ้โห ลงไปลึกครับโอ้โห ลงไปลึกก็ไม่ได้อะไรนะครับโอ้ย โอ้ก็ไม่เข้า กุ้งไม่กี่ตัวเองครับ อ่ะวันนี้ก็ ไม่ค่อยมานะครับดูทรงๆแล้ว จะไปดูอีกสามหลังฟังนู้นเลยครับคลองบน ของดักที่เขาให้มาครับก็ ยอกุ้งที่พังนะครับ ครับมาถึงอีกไม้แล้วครับ นี่ถ้ามีตัวเราก็จะเทใส่ถังกลับบ้านนะครับผมวันนี้ไม่ลืมถังแล้ว ลุ้นกันเลยครับ ว่าจะได้อะไรบ้าง ไม่กี่ตัวเองครับ ได้ครับผมแต่ก็ได้น้อย เอาใครเอาอะไรมาทำอะไรไว้อีกไหมนั่นนะ ใครคือเอาอะไรมาวางไว้ อ๋อ ของผมสองอันนะครับตรงนี้ ปูตัวเดียวครับไม่เก็บครับ โยน ดูอันนี้ที่ จะมีอะไรบ้าง โอ้โหโอเค พอได้ครับไปเก็บ แล้วไปสรุปผลงาน ที่บ้านครับผม ผมจะเอาเทใส่ถังนะครับ แล้วเราก็จะไปสรุปผลงานกันที่บ้านครับผม ดูทรงแล้วก็ได้ไม่เยอะครับวันนี้ ผลงานวันนี้นะครับได้หน่อยเดียวครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้ต้องมีแก้มือครับผม ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ตาปองกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ